สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้กับบารมีราชินีเช่นเดิมนะคะ มาปวดหมองกันเหมือนเดิม แต่วันนี้ไม่ปวดหมองแล้วจ้าเพราะว่าเราปลดล็อกกันทุกด่านแล้วเรียบร้อยในเมื่อคืนนี้ที่มีการไลฟ์ในช่องของเราไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาช่วยเหลือกันนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยรู้จักช่องของเราเลย หรือว่ายังไม่เคยดูไลฟ์ของเราด้วย เมื่อคืนนี้ก็พลาดไปนะคะ ไม่เป็นไร วันนี้เราจะทำการ recap ให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งว่า ตั้งแต่ด่านที่ 1 จนด่านที่ 4 ค่ะวันที่ 1 และวันที่ 2 เนี่ยตีบอสแต่ละด่านยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ จิตใจตรงกันเล่นกันให้ดูไปแล้วนะ เดี๋ยวให้เล่นให้ดูอีกรอบนึงนะคะ จะได้ เข้าใจกันนะ เริ่มแรกในการตีเนี่ย ให้ เปิด skill 3 ใส่เอ้อหลงค่ะ นาน่าเปิด 3 ไปเลย
为什么你不敢直视我？
โอเค แล้วปีปีก็ใส่เอ้อหลงก่อนค่ะ เอาเอ้อหลงให้ตายก่อนนะ
为什么你不敢直视我？
โอเคเท่านี้จบด่านแรกปะด่าน2กัน โอเค ด่านที่2นี้นะ เช่นเดิมเลยค่ะ เป็นเอ้อหลงตรงกลางนะคะ ทำก่อน ซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่าตอนแรกอ่ะมันบั๊กใช่ปะก็คือมันเขียนว่า8 turn ปัจจุบันมันเป็น13 turn แล้วเรียบร้อยนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยทุกคนผ่านง่ายมากๆ เพราะยังไงมันก็ถึงอยู่แล้ว เหมือนเดิมเลยจิ้มเอ้อหลงไว้ค่ะ skill 4ของปีปีตรงอันเนี้ยมันคือจะช่วยปิด passive นะคะ ก็คือถ้าตัวละครตัวอื่นตายปุ๊บเนี่ย ปกติแล้วอ่ะมันจะโอนเลือดโอน damage ทุกอย่างให้เอ้อหลง แต่พอเราปิด passive ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่โอนให้นะคะ
凋零的花瓣，陪葬吧。
ซึ่งจริงๆแล้วนะ อันเนี้ยรีได้นะคะ เพราะอะไรเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง buff damage ไป เปิด ใส่3ไป โอเค คือเลือดจริงๆแล้วมันจะลดเยอะประมาณนี้ หรือเผลอๆอ่ะ ถ้ารีบ่อยๆอ่ะ เออหลงอาจจะตายเลยก็ได้ แล้วก็ ฆ่าต้าชื่อไป ไม่ตุยไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อย จริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบบจบ8 turn พอดีใช่ป่ะ แต่เมื่อกี้มันก็ได้เป็น9 turn แต่ยังไงก็ผ่านเพราะว่าระบบมันแก้เราแล้ว ต่อไปอันที่3จ้ะ อันที่3อันนี้ก็คือ เหมือนเดิม เราเร่ง turn มาก่อน เพราะว่าเนี้ยเขารอคอยแล้ว เขารอมาแล้ว เราเร่งมา แล้วก็จิ้มเออหลงเหมือนเดิมเลย โอเค นาน่าก็ปล่อยไปค่ะ
服从我，好吗？
โอเค ดอกเบนปล่อยไปเลย เรียบร้อย อันนี้ buff ไว้ก็ได้ อันนี้คือ buff damage เนี่ยจะเสริม ATK ให้กับเพื่อนนะคะ สูงสุด 15 ชั้น
还不臣服于我！红颜千劫。
โอเค เรียบร้อย จบไปวันที่1จ้ะ ต่อไปวันที่2กันด้วยความรวดเร็ว วันที่2อาจจะต้องมีการแทรกคลิปมาให้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรีนานกันจนเกินไป อ๋อ ลืมอันที่4 <laughs> ลืมอันที่4ทุกคน อันที่4นะคะ คือมันมีโล่ติดอยู่2ตัวใช่ไหม ไม่เป็นไร ปล่อยมันไป เราทำปกติของเราเหมือนเดิมเลย จะบัฟเลยก็ได้ หรือจะเล่นก็ได้ แต่ส่วนตัวที่เราเล่น แล้วก็คนในไลฟ์เมื่อคืนแนะนำแล้วกันนะ ไวสุดแล้ว ให้ buff เลย buff เลยทันที แล้วก็เยี่ยน จิ้มใส่เอ้อหลงเหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างพยายามโฟกัสเอ้อหลงเอาไว้นะ โอเค ปิด passive แล้วเรียบร้อยนะ หน้าปล่อยไปเลยค่ะโอเค แล้วก็ดอกเบนใส่3ไป เรียบร้อย แล้วนี่ก็เปิด โอเค ต่อไปเสี่ยวเย่นะคะ ให้เปิดอันนี้เลยจันทรา ใส่ตัวโล่ก่อนนะคะ ใส่เจ้าอูจีหรือว่าใต้ชื่อก็ได้ ใส่ไป แล้วตัวนี้ตัวที่2ให้ตีตัวที่กำลังจะตายนะ แล้วก็ไหลไป อันเนี้ยคือวิธีการเล่นนะคะ อันนี้จะจบง่ายๆเลย แต่จริงๆแล้วมันก็จะเร็วกว่านี้นะ ถ้าหากว่า damage เราถึงตั้งแต่แรกนะคะ อันนี้มันก็สุ่มเหมือนกัน บอกแล้วทุกอย่างมันคือการสุ่มนะ บางทีอีนี่ก็ปาทีเดียวตายกันหมดทุกตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย เหลือแต่ตัวโล่2ตัวก็มีเหมือนกันนะ โอเคปะ ต่อไปวันที่2กันจ้ะ สำหรับวันที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มด่านแรกให้ดูก่อนเลยว่าเล่นอะไรยังไงบ้างนะ บางคนยังถามกันอยู่ว่าปิปิตงทำยังไงถึงจะได้เขี้ยวของมันเนี่ยครบ 20 ชั้นนะคะ เริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ยให้ทุกคนดูตรงนี้ ตรงเนี้ยตราดุจวิญญาณหลังจากเริ่มเกมที่ปิปิตงกระโดดตุ๊บออกไปแล้วมานาศูนย์ตีกลับมาหรือ6ปีกตีกลับมา ให้ดูตรงนี้ ถ้าต่ำกว่า 9 ชั้นให้รีนะ หรือถ้าหลังจากปิปิตงตีปุ๊บ ถ้าตรงนี้ขึ้นมาเป็น 12 ชั้นให้เล่นต่อ แต่ถ้าน้อยกว่า 10 ชั้น ถ้าน้อยกว่า 10 ชั้น หรือเลขไม่ขึ้นเลยแบบได้เท่าเดิมอ่ะ ให้รีนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู กรณีเมื่อกี้คือโชคดีมันได้ กรณีเนี้ยเห็นไหม 9 ชั้น แล้วเดี๋ยวเราไปตี เราได้ 11 เห็นปะ เมื่อกี้ได้ 12 อันนี้ได้ 11 คราวนี้อะไรคือดี ให้อยู่ที่ประมาณ 11 12 อ่ะ คือกำลังดีนะ ไม่แย่จนเกินไป แต่ถ้าอยู่ที่ประมาณ 9 ชั้น 10 ชั้นอย่างเงี้ย รีดีกว่านะคะ แล้วหลังจากนี้วิธีการเล่นคือ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มมาอันนี้ก่อน ตีธรรมดาไป ได้เด้งคืนกลับมาเป็น10นะ รอบนี้ได้10เองนะคะ อ่ะ ปู่บัฟไป โอเค ทุกอย่างที่มีการกด skill หรือมานาศูนย์กลับมาตีเรานู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยอะ่ะ มันมีสิทธิ์สมที่จะได้เก็บ stat ชั้นตลอดเวลานะทุกคน นี่จริงๆ ถ้ามันไม่ขึ้นอะแปลว่าเริ่มแปลกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้เปิด2ไป เนี่ย มันไม่ขึ้น นี่คือ12กำลังจะค้างนะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู
还不臣服于我！
อันนี้แค่3แต้ม 12 เป็นอะไร 14 แต้มนะ ตอนนี้ 14 ตีไป 15 อันนี้ก็ตีธรรมดาไปอีกค่ะ 16 ตอนนี้เป็น 17 บึ้งมา 19 วะ 18 เห็นไหม ณ ตอนนี้คือจบแล้ว นี่ 14 turn แล้ว แต่ยังได้แค่ 18 ชั้นอยู่เลย เห็นปะ บอกแล้วว่ามันคือการสุ่ม รีไปเรื่อยๆ จนกว่าพอ turn ที่ 14 แล้วปีปิตรงเราต้องมีประมาณ 20 ชั้น แล้วก็จะต้องมี skill แหวน4เนี่ยพร้อมใช้ด้วย โดยการปึ้งไปปุ๊บเนี่ย มันจะตายเลยทันที อันเนี้ยมันไม่ตายเพราะว่า buff เราไม่ถึง บวกกับเลือดมานาศูนย์มันเยอะมาก เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เล่นเหมือนเดิมเลย เล่นทุกอย่างเหมือนเดิม เพียงแต่เราต้องสุ่มว่าเราจะได้ตราวิญญาณอันเนี้ยเยอะหน่อยนะ ต้องเยอะหน่อย อย่างเนี้ย10อ่ะ เราก็รีไปอีก สมมติอยากได้เยอะๆตั้งแต่แรก เนี่ย 9 มันต้องสุ่มทุกคน มันสุ่มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราพาไปดูไลฟ์ของเราเมื่อคืนดีกว่า ไม่งั้นรีไม่จบไม่สิ้น อ่ะ โอเค เริ่มมาเหมือนเดิม เดี๋ยวตามที่ทุกคนดูเลยนะ แล้วพยายามดูเขี้ยวกันไว้นะทุกคน เขี้ยวมันจะเพิ่มเยอะมากๆในทุกๆตาที่ถึงทีของมานาศูนย์อะ โอเค เริ่มมาเมื่อกี้ปีตรงตีธรรมดา พอปู่ใบปุ๊บบัฟลูกที่3โอเค ปีปีก็ตีธรรมดาไปก่อนค่ะ ปู่เปิด skill เลย 2 โอเค เสร็จปุ๊บให้ปีปีรอบนี้นะคะ เปิด skill ลูกที่2 โอเค แล้วปู่ก็ตีธรรมดาไป ปีปีรอบนี้ให้ตีธรรมดาค่ะ ปู่ตีธรรมดา ให้ดูเขี้ยวนะ ดูเขี้ยวนะทุกคนที่ 18 ชั้นแล้วนะ ดู 20 พอดี พร้อมกับปีปีมี 4 เกต แล้วก็ตุ้มไปเลย อันเนี้ยคือถูกต้อง เห็นปะ ไม่ทันดูย้อนกันอีกทีนะทุกคน ทุกๆครั้งที่ถึงตาของมานาสูน่ะ มันจะได้เกตเสมอเลยเว้ย เอ้ย มันจะได้เขี้ยวเสมอเลย ชั้นที่2นะคะ ก็วิธีการเล่นคือ auto แล้ว จิ้มเสือหลง เดี๋ยวรอดูก่อนนะ ปักเป้าจะใส่โล่ให้เสือหลง อันนี้คือถูกต้อง ใครนะคะ อันนี้รีดูเฉยๆนะ ใครกรณีที่เปิดมาปุ๊บ แล้วปักเป้า ใส่โล่ให้6ปีกแบบนี้ให้รีนะคะ รีเลยถ้าใส่โล่ให้6ปีกรีเลยทันทีรีจนกว่ามันจะใส่โล่ให้เสือหลง พอใส่โล่ให้กับเสือหลงเสร็จแล้วปุ๊บนาน่าเปลี่ยนเป็น3เยี่ยนเปลี่ยนเป็น2ปีปิตงเปลี่ยนเป็น3แบบนี้ ยาวๆ ยาวๆจนจบเกมได้เลย แต่เราต้องคอยลุ้นหลังจากที่ตัวนี้ตายอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นหลังจากตัวนี้ตายนะ ตัวนี้ตายปุ๊บเนี่ยอันนี้คือถูกต้อง อันนี้คือโชคดี คือเสือไอตัวปักเป้าจะต้องติดมึน จะต้องติดมึนไม่ไปใส่โล่ให้กับ6ปีกถึงจะชนะ ช็อตเมื่อกี้นะคะทุกคนทุกคนเห็นทันไหมช็อตเมื่อกี้ มันจะต้องติดมึนถ้ามันไม่ติดมึนเป็นยังไง โอเคกรณีนี้นะคะถ้ามันไม่ติดมึนมันจะไม่ตายเพราะว่าเราต้องเสียเวลาอีก 3-4 turn มาฆ่า6ปีก่อน เนี่ยแบบเนี้ยเห็นปะ14 turn แล้วแต่เลือดมันยังมีอยู่ตั้ง2ตัวเนี่ยคือแพ้เราต้องรีไปเรื่อยๆจนกว่าโล่ของ ปักเป้าเมื่อกี้มัน จะใส่ให้กับ6ปีกไม่ได้คือใส่ได้แค่เสือหลงตัวเดียวเท่านั้นอะแล้วพอถึง turn ปักเป้าอีกทีอะให้มันจะติดมึนรีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะติดมึนนะแล้วก็จะชนะแบบเมื่อกี้นะคะนี่สำหรับด่านที่2นะต่อไปด่าน3กับด่าน4 auto ได้เลย สโลแกนของ 3-4 นี้คือ Auto is the best นะคะ เครดิตจากคุณไดว็อกซ์นะคะ จิ้มมานาศูนย์เอาไว้นะ จิ้มมานาศูนย์ไว้ อันนี้คือไม่ได้แล้วเดี๋ยวมาศูนย์มันมาได้ว่ะทันป่ะ โอเคก็นั่นแหละ Auto is the best อยู่ดี เนื่องจากปีปิตงเป็น SP จ้ะ คือด่าน3ด่าน4คือง่ายเลยอะ เนี่ยจิ้มปักเป้าไว้ก็ได้ค่ะมันจะได้ไม่ต้องใส่โล่ให้ใคร โอเคเนี่ยก็ค่อยๆเก็บไป auto ไปเลยสำหรับอันนี้นะคะอันนี้ไม่ต้องซีเรียสเลยมีซีเรียสอยู่แค่อันนั้นอันเดียวนั่นแหละ จบเรียบร้อย สำหรับวันที่2หมดละ โอเคจบเรื่องปวดหมองของราชินีนะคะต่อไปปวดหมองกันต่อกับการล่าหาการ์ดจ้ะการ์ดฉลองตรุษจีนนะคะใครนะที่ยังขาดอยู่นะคะพรุ่งนี้นะสิ้นสุดหลัง1วัน9ชั่วโมงพรุ่งนี้ถ้าใครยังขาดอยู่จริงๆนะคะสามารถเข้าห้อง Discord นี้ได้นะเราเพิ่งสร้างวันนี้เลยเพื่อช่วยทุกๆคนนะคะหวังว่าช่องทางนี้จะช่วยทุกคนได้นะใครที่อยู่ในกลุ่มเพจของโต้หลัวในกลุ่ม Facebook ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปโพสต์ในนั้น ส่งลิงก์ Discord ให้นะจะได้เข้ามาร่วมกันว่าใครขาดใบไหนใครเหลือใบไหนจะได้แจกแลกอะไรยังไงกันได้นะคะทุกคนหวังว่าช่องทางนี้จะช่วยทุกๆคนให้ทำ quest เสร็จรับของรางวัลกันได้นะกิจกรรมยังมีอีกหลายวันนะคะยังไงช่วยกรุณา ใครเป็นเพื่อนอะไรยังไงแบบยังไม่มีช่องทางนี้ก็ฝากแชร์ช่อง Discord นี้ไปหน่อยนะคะ จะได้ช่วยเหลือกันนะ ยังไงก็ไปแล้วทุกคนในวันนี้หวังว่าช่องทางนี้และคลิปการลงบารมีราชินีครั้งนี้จะช่วยทุกคนได้นะจ๊ะ ไปละบายค่ะ เจอกันวันเสาร์หน้าในไลฟ์นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากมาพูดคุยกันก็แวะเข้ามานะ บายค่ะ